กำลังใจไม่ยิ่งใหญ่เท่ากำลังเงินครับในงานศพของหัวหน้าครอบครัวแขกเรือญาติสนิทมิตรสหายเนี่ยก็จะมาแสดงความเสียใจให้กำลังใจภรรยาผู้ตายเรียกว่ากำลังใจล้นหลามแหละครับแต่ท่านเคยลองคิดไหมครับเมื่อเสร็จงานศพเนี่ยแขกเรือกลับกันหมดแม่ม่ายเนี่ยจะมานั่งทบทวนว่าเธอเนี่ยมีเงินเหลือเท่าไหร่เพื่อที่จะเลี้ยงชีพของเธอแล้วก็ลูกน้อยถ้าสามีผู้ล่วงลับไม่ทิ้งเงินหรือว่าทรัพย์สินใดๆไว้ให้เธอและลูกจะประสบปัญหาการเงินเพราะว่ามากกว่า 90% ของครอบครัวผู้ที่สูญเสียหัวหน้าครอบครัวนี่นะครับฐานะจะยากจนลงทันทีแต่ถ้าหากสามีของเธอเนี่ยทิ้งเงินไว้ให้อย่างเพียงพอเธอและลูกก็จะไม่ประสบปัญหาการเงินใดๆเธอและลูกอาจจะเสียใจแต่จะไม่มีใครเดือดร้อนเพราะมีกำลังเงินจากสามีจึงพูดได้ว่ากำลังใจไม่ยิ่งใหญ่เท่ากำลังเงินและพวงหรีดวางเต็มศาลายังไม่ช่วยซับน้ำตาเท่า1กรมธรรม์ตัวอย่างนะครับผู้ชายอายุ35 ปีเนี่ยทุนประกันชีวิต1ล้านบาทเบี้ยประกันแค่เพียงปีละ 7,500 บาทเท่านั้นเองถ้าเฉลี่ยเป็นรายวันเนี่ยก็20 บาทเท่านั้นแหละครับแบบนี้ก็ชำระเบี้ยประกัน20 ปีคุ้มครองยาว20 ปีผลประโยชน์ก็คือคุ้มครองการเสียชีวิตทุกกรณีและที่สำคัญไฮไลท์เลยนะครับสามารถเปลี่ยนแบบประกันเป็นแบบอื่นได้โดยไม่ต้องตรวจสุขภาพแม้ว่าต่อมาภายหลังเนี่ยลูกค้าจะตรวจพบเป็นโรคร้ายที่บริษัทอื่นเนี่ยไม่รับประกันแต่ว่าบริษัทชับไลฟ์นะครับยังคงรับประกันต่อแบบไม่มีเงื่อนไขถ้าเกิดวันนี้คุณต้องการสอบถามเบี้ยประกันที่อายุของคุณนะครับก็สามารถทักแชทใน inbox ได้เลยครับและถ้าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์คอมเมนต์แล้วก็แชร์ออกไปหรือว่าเก็บบันทึกไว้ดูนะครับขอบคุณครับ